ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอหาเรื่องยังไงสโคไม่ชัวร์ว่ากุนญ่าจะเข้าแผนกับทางด้านของฝั่งอัมบริมในครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยพอลสโคได้แสดงความสงสัยในตัวของมาเทอุสกุนญ่านะฮะขณะที่แมนยูเองนั้นก็กำลังเร่งในการเซ็นสัญญากับกองหน้าของทางด้านของฝั่งวูฟแฮมตันวันเดอร์โดยกุนญ่าเป็นหนึ่งในดาวเด่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และก็ถือได้เลยนะว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดนะฮะของวูฟแฮมตันในปัจจุบันโดยทำไปมากถึง สิบห้า ประตูในลีกในฤดูกาลนี้และก็เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทีมของวิกเตอร์เปเรล่ารอดตกชั้น แมนยูเองเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจกุนญ่าโดยทีมทอล์กรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงสนใจทำข้อตกลงในช่วงซัมเมอร์กับทางด้านของกองหน้าบราซิเลียนโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังระบุบอกว่ากำลังมีการเจรจารายละเอียดสัญญาขั้นสุดท้ายโดยกุนญ่าก็กระตือรือร้นมากมายเลยนะฮะที่จะย้ายไปร่วมทีมกับทัพปีศาจแดงในครั้งนี้อย่างไรก็ตามพอลสโคแสดงความคิดเห็นพร้อมตั้งคำถามบอกว่ากุนญ่านั้นจะเหมาะกับด้านของสไตล์การเล่นของอัมโมริมที่โอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ได้หรือไม่โดยอัมโมริมเองก็บอกว่าเขาเองนั้นรู้ดีนะว่าในด้านของร่างกายเนี่ยทีมของเขายังไม่แข็งแกร่งหรือว่าเร็วพอดังนั้นมาติอุสกุนญ่าจึงมีความสามารถด้านกีฬาอย่างชัดเจนและก็เด่นชัดและก็มีคุณภาพด้านการยิงประตูในลีกไปแล้วมากถึง สิบห้า ประตูในฤดูกาลนี้ ผมเนี่ยบอกได้เลยนะว่าเป็นห่วงในเรื่องของการเซ็นสัญญากับแมนยูด้วยซ้ำไปในตอนนี้มันรู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่แย่มากเลยนะคุณภาพการเล่นในตอนนี้บอกได้เลยนะว่าแย่มากเลยและกับทางด้านของฝั่งกุนญ่าเองนั้นเขาเป็นกองหน้าตัวกลางหรือว่าริมเส้นกันแน่ไม่ต้องสงสัยกันเลยเขามีคุณภาพและก็แน่นอนนะว่าการเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมเองก็กังวลใจบอกว่าเขานั้นจะเข้ากับทีมในครั้งนี้ได้หรือเปล่าไหมคุณสามารถที่จะเซ็นสัญญากับสามผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดในโลกได้และผมคิดว่าพวกเขาจะประสบปัญหาในเรื่องของการเข้าร่วมทีมชุดนี้แต่พวกเขาต้องเริ่มต้นจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งในครั้งนี้ซะก่อนนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะต้องเริ่มจากที่ไหนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผอ.นาโปลีเผยแม็กโทมิเน่เปรยที่จะเล็งแข้งพรีเมียร์ลีกเพิ่มเติมนะโดยกันนี้ทางด้านของโจวานนี่มาชนานะฮะผู้ในการฝ่ายกีฬาของนาโปลีเปิดเผยว่าสกอตแม็กโทมิเน่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมไปแล้วและก็มีบทบาทกับทีมจากทางด้านของเมืองเนเปิลมากกว่าสมัยที่เล่นให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูด้วยซ้ำไป ดาวเตะชาวสกอตแลนด์เพิ่งจะทำไปถึง สอง ประตูที่สำคัญช่วยให้นาโปลีชนะนะผมโตริโน่ สองต่อศูนย์ เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมแซงอินเตอร์มิลานขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยระยะห่าง สาม คะแนนในขณะนี้โดยแม็กโทมิเน่ได้กลายมาเป็นฟันเฟืองสำคัญของนาโปลีในเวลาอันรวดเร็วและก็กำลังช่วยให้ทีมของอันโตนิโอคอนเซ่เข้าใกล้สคูเดโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้นับเป็นอีกครั้งที่มีคำถามว่าการที่แมนยูปล่อยแม็กโทมิเน่ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นั้นเป็นราคาที่ต่ำจนเกินไปในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ โดยมันน่าจะกล่าวว่ามีงานล้นมือในแต่ละวันอยู่แล้วมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงอยากจะให้การจับตานักเตะหลายคนก่อนผมจะดูเขาเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์จากทีมสตาฟในครั้งนี้มาก่อนนะคนแบบแม็กโทมิเน่ไม่จำเป็นจะต้องถูกค้นพบเรารู้ดีนะว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญแค่ไหนเขาแค่ต้องถูกวางไว้ที่ศูนย์กลางของโปรเจกต์เฉพาะเท่านั้นในครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วผอ.กีฬานาโปลียังเผยถึงความตั้งใจที่จะมองไปยังเกมพรีเมียร์ลีกเพื่อจะหาผู้เล่นเพิ่มเติมในครั้งนี้เรียกว่าลีกที่ดีสุดในโลกมีผู้เล่นที่ดีสุดในโลกฟุตบอลระดับสูงสุดความเข้มข้นกลยุทธ์เทคนิคและก็มีองค์ประกอบหลายอย่างที่สามารถส่งผลกระทบต่อฟุตบอลอิตาลีในครั้งนี้เพิ่มเติมได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซาร่าหรือว่าโรนัลโดแฟนก็โหวตแข้งต่างชาตินะฮะเบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ โดยการนี้โมซาร่าเองกองหน้าของทางด้านของฝั่ง แชมป์พรีเมียร์ลีกสดๆร้อนเนี่ยยังคงเป็นรองคริสเตียโนโรนัลโดอดีตสตาร์ทีมแมนยูของเราหลังแฟนบอลลงคะแนนเลือกนักเตะต่างชาติที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกซาร่าหัวหอกทีมชาติอียิปต์ประสบความสำเร็จได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่สองกับหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งปิดจ็อบได้อย่างลุล่วงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่เปิดบ้านถล่มสเปอร์ไป ห้าต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยในขณะเดียวกันหลังเพิ่มสกอร์ให้กับตนเองได้หนึ่งประตูคิงโมเองก็สร้างสถิติเป็นนักเตะต่างชาติที่สอยตาข่ายในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตูแทนที่เซอร์คิโอ อาเกียโรอดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็รั้งอันดับ ห้า ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกรองจากอารันเชียเรอร์ สองร้อยหกสิบ ประตูแฮร์รี่เคน สองร้อยสิบสาม ประตูเวนโรนี่ สองร้อยแปด ประตูและก็แอนดี้โค หนึ่งร้อยแปดสิบ ประตูนะฮะ โดยอย่างไรก็ตามนะผมกากาเป็นสำรวจนะครับผมความคิดเห็นของแฟนบอล หนึ่งพัน รายโครันร้านรับพนันในหัวข้อพ่อค้าแข้งต่างแดนที่เรียกว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกซาร่าเนี่ยได้รับคะแนนโหวตน้อยกว่าโรนัลโดครึ่งหนึ่งแม้อดีตดาวยิงทีมผีแดงเองนั้นจะสอยตาข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกได้น้อยกว่าที่ตัวเลขประมาณ หนึ่งร้อยสาม ประตู จาก สองร้อยสามสิบหก นัด รั้งอันดับที่ สามสิบสาม ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลีกอังกฤษก็ตาม โดยมีการเปิดเผยนะว่า ซี อาร์ เซเว่น ได้คะแนนโหวตเป็นอันดับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยซาร่าและก็เชอรี่อองลีอดีตกองหน้าอาร์เซนอลซึ่งได้เสียงโหวตอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันขณะที่เอริกคันโตนาอดีตขุนพลทีมปีศาจแดงอีกรายรั้งอันดับที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อด้วยเดนิสเวอร์แคมป์อดีตหัวหอกอาร์เซนอล แปดเปอร์เซ็นต์ และก็เควินเดอบรอยกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายอื่นๆที่ผลโหวตน้อยลงไปประกอบไปด้วยปีเตอร์ชไมเคิล จานฟรังโกโซรา ปาทิก ปาราทิกเวเอราและก็ดาบิดซิลวาในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะยังไงก็ไม่สู้โรนัลโดของเราในครั้งนี้ปลอดครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหากยังไงบอกได้เลยนะว่าคุมแมนยูไม่เกินคริสต์มาสแน่กูรูเชื่อรูเบน อาโมริมโดนเด้งแม้ได้แชมป์ยูโรปาลีก โดยการนี้นั่นของทางฝั่งกูรูมั่นใจนะครับแมนยูไม่ปล่อยให้รูเบน อาโมริมคุมทีมครบเทอมแม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในครั้งนี้ได้หากเขาไม่อาจจะสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้ดีพอนะโดยแมนยูได้สร้างผลงานสุดเลวร้ายในช่วงซีซั่นนี้โดยเกมล่าสุดเขาทำได้เพียงแค่บุกไปแชร์แต้มจากทางด้านของบอร์นมัธด้วยผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แม้เจ้าบ้านจะเหลือ สิบ คนในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเอวานิสันได้ใบแดงแต่ผีแดงต้องรอนานจนถึงนาทีที่ เก้าสิบบวกหก กว่าจะตามตีเสมอได้จากประตูของราสุดฮารุนสำหรับเกมต่อไปแมนยูจะบุกไปเยือนอาร์เติกบิลเบาทำศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศในเกมวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งเป็นรายการที่อโมริมเน้นโฟกัสมากเป็นพิเศษเพื่อพยายามจะพาทีมคว้าแชมป์ลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าต่อกรณีดังกล่าวแล้วเจมี่โอฮาร่าอดีตกองกลางของทีมสเปอร์มองว่าแม้ว่ากุนซือโปรตุเกสจะมีสัญญาในการคุมผีแดงจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เขาเชื่อว่าทีมดังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเปลี่ยนนายใหญ่ก่อนพ้นช่วงคริสต์มาสหากว่าช่วงซีซั่นหน้ายังสร้างอโมริมนั้นยังสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ต่อให้เขาจะประสบความสำเร็จในถ้วยยูโรปาลีกในครั้งนี้ก็ตามโดยรูเบน อโมริมเสี่ยงตกเก้าอี้ในช่วงคริสต์มาสแมนยูอาจจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปเหมือนตอนนี้ก็เป็นได้แม้เขาอาจจะได้แชมป์ยูโรปาลีกแต่ฟอร์มในลีกของพวกเขานั้นมันไม่ดีพอผมมองไม่เห็นเลยนะว่าสโมสรจะดีขึ้นตรงไหนนักเตะที่อโมริมมีอยู่ในตอนนี้เรียกว่าไม่ดีพอที่จะเล่นในระบบของเขามีฟอร์มดีขึ้นในช่วงซีซั่นนี้ก็เช่นเดียวกันแต่เขาเพิ่งจะพาบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่งพาบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้คนเดียวหรือไม่ก็ต้องอาศัยแฮร์รี่แม็กไกวร์ขึ้นไปหาโอกาสในการทำประตูในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ตอนนี้เขายังคงไม่กดดันมากมายนักแต่ว่าช่วงซีซั่นหน้าจะสำคัญสำหรับเขา ผมไม่คิดนะว่าเขาจะอยู่ได้จนจบซีซั่นในครั้งนี้ทางนี้นับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทีมแทนที่เอริกเซนฮากช่วงเดือนพฤศจิกายนอาโมริมก็พาผีแดงนะฮะชนะไปเพียงแค่ สิบสี่ จากทั้งหมด สามสิบห้า นัดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ทำนายไปว่าช่วงทางด้านของอ่ารูเบน อาโมริมคงจะอยู่ไม่เกินคริสต์มาสปีหน้าอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ